นิทานธรรมสอนความกตัญญูตอน ตามหาพระพุทธะ หยางฟู่เป็นชายหนุ่มเมืองไถเหอ มณฑลอันฮุย เขาใฝ่ใจเจริญภาวนามาแต่เยาว์ วันหนึ่งเขาได้ข่าวว่าที่มณฑลเสฉวน มีพระอาจารย์ อู่จี้ต้า ซื่อมีบารมีสูงส่ง ประทีปทางงดงามยิ่งนัก หยางฟู่จึงลาพ่อแม่เดินทางไกลเพื่อไปกราบนมัสการท่าน ระหว่างทางที่จะเข้าเขตมณฑลเสฉวน หยางฟู่ก็ได้พบนักพรตผู้บำเพ็ญท่านหนึ่ง ดูท่าทางน่าเลื่อมใส จึงแวะทักทายพูดคุย นักพรตเอ่ยถามเขาว่า เจ้ามาจากไหน ไปเสฉวนด้วยประสงค์อันใดหรือ ข้าผู้น้อยมาจากมณฑลอันฮุย ใคร่ที่จะมากราบเฝ้าชมพระบารมีพระอาจารย์ อุจี้ต้าซื่อที่มณฑลเสฉวนนี้ ชายหนุ่มตอบ กราบพระอาจารย์สู้กราบพระพุทธะไม่ดีกว่าหรือ นักพรตแนะนำ ข้าผู้น้อยก็อยากจะกราบพระพุทธะ แต่ไม่อาจพบได้ จึงได้แต่แสวงหาพระอาจารย์ผู้บำเพ็ญดี ชายหนุ่มตอบ ขณะนี้มีพระพุทธองค์หนึ่ง ท่านจะครองเสื้อคลุมและสวม รองเท้ากลับข้าง จะปรากฏขึ้นที่ประตูบ้านของเจ้า หยางฟู่ดีใจมากที่จะได้พบพระพุทธะตามคำชี้แนะพยากรณ์ของนักพรตผู้น่าเลื่อมใสรูปนั้น ท่านคงมีญาณวิเศษมองเห็นอะไรดีๆเป็นแน่ เขาจึงรีบเดินทางกลับบ้านในทันที จากมณฑลเสฉวนกลับอันฮุยจะต้องใช้เวลาเดินทางถึงหนึ่งเดือนกว่า หยางฟู่กลับถึงบ้านพอดีเป็นเวลาค่ำมืดแล้ว เขาเคาะประตูบ้านเรียกแม่ให้เปิดประตู ฝ่ายหญิงชราผู้เป็นแม่ตั้งแต่ลูกจากไป ก็ได้แต่นับวันเวลา ไม่คิดว่าลูกจะกลับมาเร็วเกินคาดอย่างนี้ ขณะนั้นเป็นฤดูใบไม้ร่วง อากาศค่อนข้างหนาวเย็น เมื่อได้ยินชัดว่าเป็นเสียงของลูก แม่ก็ผลีผลามลงจากเตียง กลัวจะ ช้าจึงรีบไปคว้าเสื้อคลุมมาใส่ แล้วครึ่งวิ่งครึ่งเดิน พลางสวมสวมรองเท้าไปด้วย มาเปิดประตูรับลูก ภายใต้แสงจันทร์กระจ่าง ภาพที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าทำให้หยางฟู่สะดุด ใจในคำพูดของนักพรตรูปนั้นทันที พระพุทธองค์หนึ่งครองเสื้อคลุม สวมรองเท้ากลับข้าง จะปรากฏขึ้นที่ประตูบ้าน ใช่แล้ว พระพุทธองค์นี้นี่เองที่เป็นดวงประทีปให้แก่ชีวิตของเรามาตั้งแต่เกิด ปกป้องคุ้มครองรักษาดูแลเอาใจใส่เราทุกเวลา แต่เรากลับละเลยไม่ได้เคารพบูชาเลย สุภาษิตจีนตั้งแต่โบราณกล่าวไว้ว่า ร้อยความดีความกตัญญูมาเป็นอันดับหนึ่ง ขาดความกตัญญูต่อพ่อแม่บุพการีทำความดีใดๆก็ไม่สมบูรณ์ แม้กราบไหว้บูชาพระ พระองค์ก็มิกล้ารับไว้ หากเคารพกตัญญูต่อบิดามารดา แต่ไม่มีเวลากราบไหว้บูชาพระ พระองค์ยังคงปกปักรักษา เพราะพระองค์ทั้งหลายที่บรรลุแล้วก็สมบูรณ์ด้วยมรรคผลคุณความดีที่มีความกตัญญูเป็นเบื้องต้นทั้งนั้นนั่นเอง